สวัสดีครับผมขอต้อนรับเข้าสู่รายการกระจิบกระจาบทัวร์ on tour ครับผมกับผมยุทธนาทองคำครับเป็นพิธีกรรายการนี้ครับวันนี้เป็นวันเสาร์ครับอากาศดีมากครับมีที่นี่เกาะล้านครับผม เกาะล้านอยู่ใกล้ๆกับกรุงเทพนี่เองใช้เวลาเดินทางมา2 ชั่วโมงครับ บรรยากาศที่นี่ดีมากครับ คนเยอะ
ตอนนี้เราอยู่หาดอะไรคะพี่
อ๋อตอนนี้เราอยู่หาด เรียกว่าหาดอะไรเรียกว่าหาดตาแหวนครับหาดตาแหวนมีพื้นที่ประมาณ400
อ๋อ
กว่าไร่ครับบริเวณอาณาเขตครับเป็นทะเลน้ำใสมากครับไม่เชื่อเนี่ยดูทรายยังขาวอยู่เลยนะเนี่ยอยู่ใกล้กรุงเทพมากเลยตอนนี้ เป็นน้ำใสน่าเล่นมากครับเนี่ยดูครับ บรรยากาศดีครับทุกคนเต็มไปหมดนะครับเนี่ย วันนี้ก็รู้สึกว่าคนเยอะเหมือนกันอากาศดีไม่มีฝนเลย รู้สึกว่าวันนี้ดีมาก เป็นยังไงบ้างครับหนูวันนี้สนุกไหมครับ เอาปวดฉี่ ปวดฉี่ ปวดฉี่อันนี้เราก็จะมาสัมภาษณ์กับ ท่องเที่ยว
อันนี้
รู้สึกเป็นไงบ้างครับ
นักท่องเที่ยวชาวจีนเหรอคะอันนี้
เขารู้สึกเขามีความสุขมากกับการมาเที่ยวครั้งนี้ เฮ้ยไอ้หนู ยังไง โอเคพอ